นี่คือระดับ สังโฆ โยโสสังเคนะติจิวเรนะอวิปวาโสสัมมาโต ยาเดสังฆสปตะกลังสังโฆตังติจิวเรนะอวิปวาสังสมุหันนยาเนสายันติโสน ตุเมพันเตสังโฆโยโสสังเคนะมุขาโต โสตุนัสสะยัสนะขมติโสภาสยสมุหตาสาสังเคนะสีมาขมติสังฆสะตัสมาตุไม สังเคนะติจิวเรนะอวิปวาโส สังโฆตังติจิวเรนะอวิปวาสังสมุหันเนยาเอสายันติสุนาตุเมพันเตสังโฆเอตัสสะติจิวเรนะอวิปวาสัสสะสมุขาโต โสตุนัสสะยัสนะขมติโสภาสยสมุหโตโสสังเคนะติจิวเรนะอวิปวาโส ขมติสังฆสะตัสมาตุไมเอวัมเมตังภารยามิสุสมุหันเนยะเอสายันเตสุนาตุเมพันเต
เพราะว่าเลื่อนมารอบหนึ่งแล้ว ถ้าปีนี้จะเลื่อนอีกก็ คงจะยากแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงปู่ ก็มาไม่ได้เพราะท่านอยู่กรุงเทพ ก็มีงานพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ ท่านเจ้าโยมพ่อท่านเจ้าอาวาสวัดบางปรากฏนครนายก ก็เป็นครูบาอาจารย์ด้วยแล้วก็เป็น สหธรรมิกกับปู่ นะพอหลวงปู่มาตรงนี้ไม่ได้ตรงนู้นใกล้กว่า นะก็ไม่เป็นไรนะเอาเท่าที่ เป็นไปได้เนาะโยมเนาะ ถ้าใครที่อยากเป็นปฐมฤกษ์ในการ วางศิลาฤกษ์อุโบสถก็เจริญพรตรงด้านนอก โยมด้วยกัน
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชามหา พุทธังสรณังคัจฉามิ พระธัมมังสรณังคัจฉามิพระสังฆังสรณังคัจฉามิโอมนะโมภควาเตวาสุเทวารมยมหาเทวะ ผู้ทรงมหิทธิกาข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการบทจารึกเทวศาสตร์ทั้งมวลจุงชวนให้คนพิจารณาเคารพในเทวฤทธิ์ดำรงกายจิต พิยังวันทามิอหังพันเตปูเชมิสทาโสธีภวันตุเตสิบนิ้วข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการคุณดวงแก้ว ตามประการอันเป็นยอดยิ่งอันเป็นมหามิ่งมงคลทั้งพิภพสิ้นทางมหันลบทุกขอบเขตแผ่อำนาจ ข้าพเจ้าขอคารวะครูผู้รู้ไสยศาสตร์จึงได้ร้องประกาศตามหลักการคุณครูที่ฝึกหัดมาอันเป็นปิ่นมหาอิสระบดีดีโลก ขอจงลงมาช่วยอุปถัมภก อีกทั้งปิตุเรศเกตเก้าแร่พระชนนีเทพยดาทุกทิสาราศีจงมาพร้อมอนุโมทนาอุปถากตามหลักที่ได้แจ้งเหตุในวันนี้ วัดป่านาคกุญชรบ้านใหม่สุขเกษมกงไกรราชจังหวัดสุโขทัยโดยคุณอริยาประสาททองออกกิจพิธีในการวางศิลาฤกษ์อุโบสถ จงลงมาชูช่วยและจงได้ช่วยป้องกันอุปัตถวันอย่าให้เกิดให้มี ขอให้มีเถิน อิติปิโสภความือของข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้ว ยกขึ้นเหนือเก้าห้าสิบหกคุณพระธรรมสามสิบแปด คุณพระสงฆ์สิบสี่คุณพระแม่ธรณียี่สิบเอ็ดคุณพระแม่คงคาสิบสองคุณพระเพลิงหกคุณพระพายเจ็ด คุณอักษรสี่สิบเอ็ดคุณสี่สิบเจ็ด คุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณนิพพานหนึ่งจึงรวมเป็นพระโลกุตระ ข้าพเจ้าทั้งหลายคุณพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพารีอันเป็นที่เคารพนับถือแห่งฝูงชนทั้งหลาย คุณพระทศพลญาณคุณพระพุทธเจ้าทั้งสามสิบทัศอันกุฏและพิสมรคุณภาพประเจียดและมงคล คุณมหาศาสตราอันเรืองเดชวิเศษสุดคุณพระอินทร์หก พระจันทร์สิบห้าพระอังคารแปดพระพุธสิบเจ็ดพระพฤหัสสิบเก้าพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดพระเกศเก้าพระเสาร์สิบพระราหูสิบสอง คุณพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ได้สังฆคุณนางจงเสด็จมายับยั้งอยู่เหนือเกศเหนือกล้าวข้าพเจ้าขออัญเชิญ เสด็จพ่อพระพรหมจงลงมาอยู่เบื้องบ่าซ้าย พระแม่มหาอุมาเทวีปู่ฤาษีนารอดยอดไสยเวทปู่ วันทิตวาจริยาพระทางเมสการิยะสัมพินทยายังสัพพโทสังวินาสันติ สิริเทพเอยวิโยนิยมังมหิ สุรัง ปัทวสังสุทธเทเวสัมโพธิพยสังคมันตุ มรสิทธิโอมพระภูมิพระธรณีกรุงภารีตังปยปริวรา เอหิสัทธายะอาคัจฉันตุสวาหายะนามามิสิรสานาโคปทวิยังปริภารโต สุขสัมปติสัพพทาย ทิสาภาเคเตปิตุมเห ทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอิสานสมิงยัคขาริพุนชันโต โอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโม สังฆรัตนังสรณังคัจฉามิอุปริสมิงทิสาภาเคจัตตารโรเทติงข้าแต่พระศรีตรีพิษ พิสิทธิสุทธรัตคณทิคุณอดุลยเทพมหิทธิมเหว โดยคณะสงฆ์ และท่านประธานพิธีคุณอริยาขอบรมมอิศวรมเหวรสุรีศรีบรมบ่อครองทานท่อทุกห้วยระแหงสวนไร่นา สิงลุกขาลัดดาวันเนาสถานลัดดาตินนาชาติสัพพปูชา เทพพยดาสิงคฤหาสถานอาจทั่วทุกแห่งทั่วทุกตำแหน่งที่นอนดินถิ่นตรงนี้ ตั้งแต่ก่อนกี้เก่าใหม่เป็นฝั่งไฟเริ่มแรกแต่เดิมมา ข้าพเจ้าทั้งหลายขอจำนองเครื่องบวงสรวงอำนวยปวงสัพพพลีต่างๆวันนี้ได้จัดเครื่องสังเวย ควรชมเชยวรามิตรซึ่งล้วนพิจิตรบรรจงธรรมเพราะรับ พร้อมด้วยเมี่ยงมากมินมาง สัพพวราผลสัพพสุคนเทชาติจันปรุงมาศกระแจจุนเพื่อจะรุงโลภไหลตารักเครื่องสักการกิจหากแม้นวันนี้มีสิ่งใดที่เกิดพลาดเกิดผิดมีการอันใดที่เกินหรือว่าขาดไปเครื่องพีอำนวยเพื่อเอื้ออวยสวัสดี พูนพิพัฒน์เพิ่มพิทักษ์บริรักษ์ให้พิธีการว่าชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรัง สัพพโสถีภวันตุเตสิทธิกิจยังกิจจานุกิจซึ่งบำเพ็ญกรณียกิจจงสำเร็จจงสำเร็จอย่าเริดอย่าโรยช้า ให้เสร็จเร็วพลันแลนาสิทธิกริยาตถาคโต โทนิรันตรังอีกราชราบสักการทุกสับสิ่งจงหลั่งล้นไหลมา จัง ด้วยเดชะอำนาจแผ่ทางพ้อง อริราชยองย่อนขอสัพพพรจงประสิทธิ์ประสาทพิธี วางศิลาฤกษ์อุโบสถวัดป่านาคกุญชรตำบลบ้านใหม่สุขเกษม อำเภอกงไกรราชจังหวัดสุโขทัยให้เสร็จสมอารมณ์มา จากที่ท่านประธานได้ประกอบพิธีโปรยข้าวตอกดอกไม้เพื่อเป็นการท่านประนมมือน้อมรับการบูชาพระรัตนตรัยครับ
เจ้าอาวาสวัดป่าบนเนิน เจ้าคณะอำเภอทุ่งเสลี่ยมธรรมยุทธ์ที่เคารพอย่างสูง เรียนคุณอาริยาประสาททองโอสถ ประธานฝ่ายคฤหัสถ์ กระผมพลตรีบุญประสิทธิ์มีสะอาดในวันนี้ ตามที่กราบอาราธนาไว้ นับว่าเป็นสิริมงคลแก่งานครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง ก่อนอื่นขอกราบเรียนเรื่องการก่อสร้างอุโบสถโดยสังกราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และยังขาดอุโบสถที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ในการนี้คณะสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาวัดป่านาคกุญชร ได้มีดำริสร้างอุโบสถขึ้นเพียงพอ แต่เป็นที่น่าปลาบปลื้มปิติยินดีที่คุณอาริยาประสอดประสาททองโอสถ กรรมการบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือสายการบินบางกอกแอร์เวย์ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการก่อสร้างอุโบสถหลังนี้ บัดนี้ได้เวลาอันกำหนดว่าเป็นมงคลอุดมฤกษ์แล้ว กระผมขอกราบอาราธนาพระครูอดุลธรรมสารได้กรุณาโปรดประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ และพระสงฆ์ทรง
ชยันโต โพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโน วังตะวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราจิตปัน เกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุท ธังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุ ยิกขังพรหม ลิสุปทาขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขีนังปทา มโนกัมมังปณิทิเตปทาขีนาปทาขีนานิกา นรพันเอวังตวังวิจโยโหหิจยานยมังคะเรอปราจิตปันลังเกสีเสปทวิโปก อภิเสเกสัพพพุทธา จะสุเยกขังพรหมจาริสุปทาขีนังกายกัมมังวา กัมมังปทาขีนังปทาขีนังมโน ปณิทิเตปเนชยันโตโพธิยาโมเลสากยา นันทิวัตโนเอวัง วิจโย โหหิจยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันรังเกสีเสปทวิโป อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมดติสุนา ทังสุโหติตังสุขโนสุโมโห จะสุเยกขังพรหมจาริสุปทาขีนังกาย สตวัต จะอายุจะชีวสิทธิภวัน ภวตุสัพพมังคาราภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพ คารังราคันตุสัพพทีภวันตุเต
ลำดับต่อไป จะได้ อัญเชิญท่านตัวแทนท่านเจ้าภาพ เจริญพรยกเครื่องไทยธรรม ถวาย อนุโมทนาเจริญพรกลับไปนั่งที่ พระสงฆ์ ครั้งนั้นท่านจะได้ อนุโม
เปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
กัน สักสามทีอย่างนี้ก็ได้ครับ อาทยอยทยอยดีกว่าเนาะนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ ด้วยความเคารพครับ นะฮะเดินแถวดีกว่าไหมพี่จ๋า เพราะว่า เพื่อความ แล้วก็ เออถ้าไม่สะดวกตอบของท่านไม่ได้บูชาโค้ด ท่านเอาไปวางตรงนี้เลยครับกลางเลย นี่นะตรงตรงหน้าโต๊ะ บวงสรวงนี่ก็ได้นะครับ แล้วก็เมื่อตอบ บรรยากาศแบบนี้นะครับ